โอเคครับ ก็มาเจอกับผมเดมิเตอร์ iseeyou นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ออนบัน02นะครับ เราจะมาช้อปปิ้งนะครับผมช้อปปิ้งกันเล็กน้อยถึงปานกลาง ตรงหน้าจุดๆนี้นะ ซึ่งผมคิดว่า มีเหล็กนินอยู่1ชิ้นเนื่องจาก แหกล้ำค่าไป เราก็ดึงธาตุในมาก่อนนะ เสริมให้อาวุธหน่อยโจมตีนะ ไม่ใช่ damage ธรรมดา ใส่เพิ่มวิดีกว่า นะ จะได้ช่วยสายดูดทำมากินนะ ธาตุอาจจะแพงยิ่งขึ้นนะ ช่วงนี้มัน เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ธาตุในอยู่ที่ 2.5 นะฮะ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้แหละธาตุในอยู่ที่ อ๋อไม่มีในมีแต่นอก กับพิษ 2.2 เอาใน 2.5 ดีกว่าไหม หรือว่าเอาวิเอาใน 8 ก้อนนะ 20M แม่ง อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะไอ้กับการทำคลิปเนี่ย โอเว่นหายไปแล้ว
อยู่ครับอยู่
อยู่ใช่ไหมนะฮะ บวกใน8เสร็จแล้วนะเว้น คือกูแบบอยู่ไม่พูดอะไรเลย กูอัดแบบรัวๆแป๊บเดียวติด8เลยอะเว้น คือไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยนะ ไม่ได้พูดไห้อะไรสักคำเลยนะคลิปนี้นะ คือแม่งอยู่ดีๆมันติด8ว่ะ 4% พอดี อ่ะ ทีนี้เหลือธาตุนอกว่ะเว้น กูจะซื้อร้านไหนดีวะเนี่ย วัดใจกันอีกครับ นอกให้ได้8นะฮะ นอก8มัน2 นอก 2.2 นอกร้านนี้ 2.2 มันเก็งราคากันดีเว้ย เราก็ซื้อมาอีก8ก้อนนะฮะ เงินกูก็ลดน้อยลงทุกที โอเว่นมันก็มาช้าทุกที เดี๋ยวกูก็อัดคลิปเสร็จพอดีนะ <laughs> นอก8 1ครับ 2นะครับ พอกูพูดเนี่ยมันอาจจะแหกก็เป็นไปได้นะ ก็อย่าแหกกันเลยทีเดียวนะฮะ มันช่วยกูประหยัดกันบ้างนะฮะ คือเงินทองไม่ค่อย อ้าว กูว่าแล้ว นะฮะ ก็แหกไปแล้วนะ นอก ก็ใส่ อ๋อ อันนี้นอก อ๋อ ผิด เดี๋ยวใส่ผิดเนี่ยยุ่งเลยนะ ดึงมาอีก8นะ ละลายเงินเล่นกันว่านั้น ถ้าไม่ติดจริงๆ กูก็ใส่3ใส่4นะฮะ คือ มันก็ชิวๆอยู่แล้ว ป้าด โอเว่นก็มายืนมาช้าหน่อยนะฮะ ก็ดีกว่าไม่มาเลยนะฮะ มาให้กำลังใจกันบ้างก็ดีนะฮะ 8แตกเฮ้ยรู้แบบนั้นกูใส่ยัน10ดีกว่าไหม ขอ6ก้อนสุดท้ายเกือบ6ก้อนรอบนี้นะฮะเงินเริ่มเหลือน้อยเต็มทีเราค่อยไปเบิกตัวดาบนะฮะไม่เป็นไร ชีวิตเราได้อยู่แล้วนะ7จะไป8เนี่ยแหกว่ะ ชีวิตมันเลวร้ายจัง2 3 4 5 6 6แหก คือว่า ผมมีอะไรจะบอกคุณว่ากูใส่3ก็ได้กูใส่5 6ก็ได้ ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วนะตอนนี้ อ้าวกูดึงพิษ กูดึงธาตุผิดเนี่ยชีวิตย่ำแย่ไปกว่าเก่า เฮ้ย ชุดจะเสร็จไหมเนี่ยนอก8นะฮะ อ้าวเกือบใส่ในไปแล้ว ขอรอบสุดท้ายนะถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ ธรรมดาเบสิกไม่ได้แหละมันแหกไปแล้วนะครับเราก็ใส่แค่หินหมดนะ ใส่แค่หินหมดตัวพอ หินหมดตัวก็มันแหกอะ สรุปคือรอบแรกนี่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมที่บวกทีเดียวอาวุธติดเนี่ยครับ เล่นเซิร์ฟจริงอยู่ โอ้โห คือ ช่วยปิดเสียงด้วยครับมันเข้ามาในคลิปพี่ครับ ขอบคุณครับ เอา เปลี่ยนจากปิดเสียงมายิงกันซะงั้น ชีวิต
เตะเลย <laughs>
โอ้ย ฉันแล้วไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ขอน้องแปดอีกรอบนะ ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหม อ่ะ4แหกแล้วเอาเป็นว่า4ก้อนสุดท้ายเนี่ยขอติดหมดทุกก้อนนะ ขออย่าได้วงได้แหกเลยนะกูขี้เกียจแล้วไม่ออฟแล้วนะฮะคือจบที่130นี่แหละฮะ พอนะพอกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่กับน้องโอเว่นเนาะ คือโอเว่นไม่ได้มาทำอะไรเลยนะรอบนี้ คือที่จริงเนี่ย อาวุธเนี่ยไม่ได้บวกเองฮะโอเว่นมันบวกให้นะครับเราก็ไม่ต้องทำหายอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปบวกคัด4เนาะตอนแรกจะทำคลิปคัดนี้ก็อย่างที่เห็นนะมัน แหกกระชุยกระจายนะแหกแหลกแม้กระทั่งล้ำค่าอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราคงได้ปล่อยคลิปให้ดูกันพรุ่งนี้นะว่าเป็นยังไงกันบ้างแหกกันยังไงนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ bye bye ครับผม โอเว่น ลาเขาด้วย
ครับ <laughs> บ๊ายบายครับ